สวัสดีครับ ขณะนี้เรามาอยู่กันที่บ้าน สันม่วงนะครับ บ้านสันม่วงที่นี่เป็นอยู่ในเขตตำบล บ้านแปะอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตรงจุดนี้จะมีบ้านไม่กี่หลังนะครับ เรียกว่าบ้านสันม่วง ชมบรรยากาศนิดนึงนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีนะครับ หมู่บ้านนี้ อยู่ แบบเงียบๆนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นโฮมสเตย์นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู นิดหน่อย นี่เป็นโฮมสเตย์นะครับ ตรงจุดนี้ เขาจัดได้ดีนะครับบรรยากาศ เราไม่ได้เข้าไปดูเราไม่ได้เข้าไปดูข้างในนะครับ ดูข้างนอกเฉยๆ แถวนี้จะมีโฮมสเตย์เยอะมากนะครับ มีโฮมสเตย์มีทุ่งนา ขั้นบันไดไป ชมแปลงดอกไม้แปลงผักอะไรเยอะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับ ยายสักหน่อยนะครับเพราะกลางวันเขาไม่อยู่บ้านกัน มียายคนเดียวเดี๋ยวไปคุยกับยายนิดหนึ่ง ยายกำลังต้มน้ำชา พี่
อืม
ข้อกันเด้อกันเนอะ
เขาเดินละ นายตาโอ้ย
อ๋อ
นายโอ้ย
อ๋อ
แต่มาแล้วถ้าก็ยกขาเลย
อ๋อ แต่ถูกลอยได้โจทย์แล้วลอยใจเนี่ยหมอ
ดูตัวจุดละ
อืม
มาโอตกา จุมทุก
อืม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 
แต่มา เนี่ยเจลฟ้า นี่ นี่กันนี่โตดว่าเราเลยชูบุเลยเด็กละ
อ๋อจากคนเล่าเราชิวเนาะ
我来ชูบุ哎。